สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะครับ ครูเล็ก จำได้แล้วใช่ไหม ครูสุพัฒน์วัฒนธรรม นะครับ เอ๊ะจะมาเรียนเรื่องอะไรดีนะวันนี้เรา ในเมื่อเราเรียน ความหมาย ของ ศตวรรษ สหัสวรรษ ไปแล้ว การใช้เราก็เรียนไปแล้วเนาะ อะไรนะ ช่วงเวลาของแต่ละประเทศเราก็เรียนไปแล้ว อยากเรียนรู้อะไรอีกอะ <laughs> มา เราจะได้เรียนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ การแบ่งยุคสมัยใน การศึกษาประวัติศาสตร์ เป็นยังไงครับ เขาก็จะแบ่งเป็นยุคสมัยทางประวัติศาสตร์และก็ยุค ทาง ประวัติศาสตร์ พร้อมไหม พร้อมที่เรียนไหมครับ ตั้งสติดีๆ ใจเย็นๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราอาจจะ มีเรื่องที่ตื่นเต้น เร้าใจ ลองไปดูกันครับ ประวัติศาสตร์เนี่ย มันเป็นการศึกษาเหตุการณ์และพฤติกรรมของมนุษย์ในอดีต ซึ่งเกิดในช่วงเวลา และยุคสมัย ต่างกัน ฉะนั้น เพื่อความสะดวกในการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีต นักประวัติศาสตร์ ได้แบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยออกเป็นสองสมัย โดยอาศัย อะไรครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ลายลักษณ์อักษร นะครับ ก็ได้แก่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์จำให้ดีนะ ลายลักษณ์อักษร ก็ได้แก่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นช่วงเวลา ที่มนุษย์เราเนี่ย ยังไม่รู้จักใช้ตัวหนังสือ ในการเล่าเรื่องราว และสมัยประวัติศาสตร์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ มนุษย์ ใช้ตัวหนังสือ ในการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในสังคม นะครับนักเรียน เห็นหรือยังฮะว่า ยุคสมัยเริ่มมาแล้วนะครับโดยมีเกณฑ์อะไรคุณครูยังไม่ย้ำนะ สังเกตให้ดีนะครับ มาดูก่อน สมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร เห็นไหมดูรูป คาดการคาดเดาได้หรือยัง สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยคือช่วงเวลาที่มนุษย์เนี่ย ยังไม่รู้จักใช้ตัวหนังสือ จึงยังไม่มีเอกสารใดๆที่จดบันทึกเรื่องราวให้มนุษย์ ยุคหลัง ได้ทราบการศึกษาเรื่องราวในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้นะครับ จึงต้องอาศัยการสันนิษฐาน และการตีความ จากหลักฐาน ทางโบราณคดี และหลักฐาน ทางสภาพแวดล้อม ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็น2ยุคครับ ก็ได้แก่ ยุคหิน และยุคโลหะ จำให้ดีนะ ยุคหิน ยุคหินแบ่งย่อยออกเป็นยุคต่างๆดังนี้ 1.1 ยุคหินเก่า มีอายุประมาณ 700,000 ปีมาแล้ว ดังพบหลักฐานประเภท เครื่องมือหินกรวดกระเทาะหน้าเดียว เห็นไหมเห็นไหม เพื่อใช้สับ ตัด ขุด แหล่งที่พบที่แม่ทะ จังหวัดลำปาง มนุษย์ยุคนี้นะครับเป็นพวกเล่ร่อน เก็บ หาของป่า ล่าสัตว์ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆนี่คือยุคหินเก่า ลักษณะสังคมมาดูลักษณะของสังคมยุคหินเก่าเนี่ยครับเป็นสังคมล่าสัตว์ เนื่องจากมนุษย์ในยุคนี้นะครับดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์ เห็นไหมครับ และหาพืชผักผลไม้จากป่าเป็นอาหาร ยังเร่ร่อนอพยพตามฝูงสัตว์ และแสวงหาแหล่งที่อยู่ที่อุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆ และพบว่า ในช่วงปลายยุคหินเก่าเนี่ย มนุษย์มีความสามารถทางด้านศิลปะอันแน่มีศิลปะเข้ามาแล้วนะครับก็จะพบภาพวาดเนี่ย ภาพวาดตาม ผนังถ้ำ ที่ใช้ฝุ่นสีต่างๆเป็นพวกสีดำ สีน้ำตาล สีส้มแดงอ่อนและเหลือง ภาพที่วาดเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นภาพอะไร สัตว์ป่าครับ เช่นวัวกระทิง ม้าป่า กวางแดง และภาพสังคม อยู่รวมกันเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มย่อยๆนะเพื่อการดำรงชีวิตเห็นไหมครับเพื่อการดำรงชีวิตมีการจัดระเบียบของกลุ่ม ทั้งด้านความร่วมมือและการแบ่งหน้าที่กัน ผู้ชายออกล่าสัตว์ ผู้หญิง ล่ะครับผู้หญิงดูแลเด็กและหาผลไม้ลักษณะทางสังคมก่อให้เกิดสิ่งสำคัญก็คือ เครื่องมือ ภาษาพูด ซึ่งนำไปสู่การถ่ายทอดและพัฒนาความรู้ของมนุษย์ ยุคต่อไปครับ 1.2 ยุคหินกลาง มีอายุประมาณ 10,000 ถึง 4,300 ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคนี้ ทำเครื่องมือเครื่องใช้ ที่มีความปราณีตขึ้น สามารถทำภาชนะดินเผาใช้ เห็นไหมภาชนะดินเผาในชีวิตประจำวัน โดยมีทั้งภาชนะแบบผิวเกลี้ยง และมีลวดลายที่เกิดจากการใช้เชือกทาบ แหล่งที่พบยุคหินกลาง เราจะพบที่ถ้ำ ไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี ในยุคหินกลางเนี่ยมนุษย์ทำไมฮะรู้จักเลี้ยงสัตว์ และเริ่มมีการเพาะปลูก เห็นไหมครับ แต่อาชีพหลักของมนุษย์ในยุคนี้ยังคงต้องเป็นการล่าสัตว์อยู่ และยังเล่ร่อนตามแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ โดยมักตั้ง หลักแหล่งอยู่ตามแหล่งน้ำชายฝั่งทะเล และบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ประกอบอาชีพประมงล่าสัตว์ ยุคต่อไป 1.3 ยุคหินใหม่ มีอายุประมาณ 4,300 ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคนี้เป็นไงครับนักเรียน รู้จักการตั้งถิ่นฐาน เริ่มทำเกษตรกรรมและ เลี้ยงสัตว์และเห็นไหม เกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์และ ทำเครื่องหินขัดที่มีความคม มีผิวเรียบ ทำเครื่องปั้นดินเผา แบบสามขา ต้องไปดูนะนักเรียน บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี มนุษย์ในยุคนี้ เป็นไงครับยุคหินใหม่เนี่ยมีความเชื่อและประกอบพิธีกรรมในรูปแบบต่างๆเห็นไหมเริ่มจับประเด็นให้ดีนะเริ่มมีการประกอบพิธีกรรม เพื่อบูชาสิ่งที่เหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้พืชที่เพาะปลูกเจริญงอกงามมีฝนตกตามฤดูกาล สภาพชีวิตมนุษย์เนี่ยในยุคหินใหม่เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ความเป็นอยู่ จากที่สูงลงมาที่ราบใกล้แหล่งน้ำ นะโดยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่บ้านบนเนินและดำรงชีวิตตามลักษณะเศรษฐกิจใหม่ ก็ได้แก่เกษตรกรรมการเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ รู้จักทำเครื่องปั้นดินเผาเห็นไหมฮะทำเครื่องปั้นดินเผา การทำเครื่องจักสานการทอผ้า และพบว่า มีผลผลิตมากกว่าที่จะบริโภค ก่อให้เกิดการทำไมแล้วครับ แลกเปลี่ยนและค้าขาย เครื่องมือเครื่องใช้ยุคหินใหม่เนี่ยมีการประดิษฐ์อย่างประณีต โดยทำจากวัสดุพวกหิน กระดูกและเขาสัตว์เครื่องมือที่สำคัญในยุคนี้ก็คือ ขวาน หินด้ามไม้ และ เคียวหินเหล็กไฟด้ามไม้ เคียว นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้อื่นๆสำหรับใช้ ปั่นฝ้ายทอผ้า ทำเครื่องปั้นดินเผา นะครับ ข้ามไปแล้วฮะข้อที่2ฮะยุคโลหะ ไม่ใช่หินแล้วนะฮะเป็นโลหะแล้วแบ่งออกเป็น ยุคสำริด มีอายุประมาณ 3,500 ปีมาแล้ว ดังที่พบหลักฐานเครื่องมือสำริดเป็นอาวุธ เครื่องประดับ เครื่องมือเครื่องใช้ กองสำริด เครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสี ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี สำริดเนี่ยเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุก กรรมวิธีเนี่ยในการทำสำริดค่อนข้างยุ่งยาก ตั้งแต่การหาแหล่งแร่การเตรียม การถลุงแร่ และการผสมแร่ในเบ้าหลอมมันต้องมีเบ้า จากนั้น จึงนำไปขึ้น รูปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ด้วยการตี หล่อในแม่พิมพ์ หินทรายหรือแม่พิมพ์ ดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้ในยุคสำริดเนี่ย ที่พบตามแหล่งต่างๆเนี่ยครับในภูมิภาคต่างๆเนี่ย ทำด้วยสำริดแล้วยังพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากดินเผา หินและแร่ ในบางแห่งเนี่ย นะครับมีการใช้สำริดต่อเนื่องมาจนถึงยุคเหล็ก ซึ่งเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยที่ทำจากสำริดเนี่ยมีทั้งขวานหอกภาชนะ กำไล ตุ่มหู ลูกปัด ยุคสำริด ยุคต่อมา ยุคเหล็ก มีอายุประมาณ 2,500 ปีมาแล้วเนี่ย พบเครื่องมือเหล็ก ที่ ทนทานและใช้ประโยชน์ ได้มากกว่าเครื่องมือสำริด เช่น บ้านดอนตาเพชร จังหวัด กาญจนบุรี สังคมยุคนี้นะครับ มีความซับซ้อนมากขึ้น มีการติดต่อกับต่างถิ่น มีชนชั้น ดังจะเห็นได้จาก การฝังศพ ที่บางศพ มีข้าวของเครื่องใช้ และเครื่องประดับมากมาย แสดงถึงการเป็น บุคคลสำคัญ ยุคเหล็กเนี่ย มีความแตกต่างจากยุคสำริด หลายประการก็คือ การพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตเหล็ก ทำให้เกิดผลผลิต การผลิตเหล็กทำให้กองทัพ มีอาวุธที่แข็งแกร่ง เห็นหรือยังฮะ นำไปสู่การพัฒนาทางสังคม จนกลายเป็นรัฐ ที่มีกำลังทหารที่เข้มแข็ง เข้ายึดครองสังคมอื่นๆขยายเป็นอาณาจักรในเวลาต่อมา เป็นไงครับ ยุคต่อไป สมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์เนี่ย เป็นสมัยที่ปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรแล้วเห็นไหมฮะเริ่ม หลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุด ในดินแดนไทยของเรา คืออะไรฮะ นี่ไง ศิลาจารึก ในหลายพื้นที่เนี่ย พบศิลาจารึก ที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันเช่น ที่ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ซับจำปาจังหวัดลพบุรี ส่วนจารึก ที่ปรากฏศักราชชัดเจนที่สุด ก็คือ จารึกอักษรเป็นภาษาสันสกฤต และเขมร พบที่ปราสาทเขาน้อย จังหวัดปราจีนบุรี ระบุ มหาศักราช 559 หรือตรงกับพ.ศ. 1180 เป็นไงครับนักเรียน เป็นไงครับ การแบ่งยุคสมัย ในการศึกษาประวัติศาสตร์ เห็นหรือยังฮะแบ่งออกเป็นกี่ยุคจำได้หรือเปล่า เห็นไหมครับ ตั้งสติให้ดี แบ่งเป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์ และก็ยุคประวัติศาสตร์ ใช่ไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียน ยังติดใจหรือมีข้อสงสัย อย่าลืมนะครับ เรามีอะไรนะเรามีตัวช่วยใช่หรือไม่ <laughs> ที่ไหนอะ ไม่ต้องไปค้นที่ไหนละครับในใบความรู้ของเรานี่เอง ถูกต้องไหมนักเรียน ไปค้นคว้าได้ครับเพราะคุณครูมีให้อยู่ นะ พอหลังจาก ดูแล้ว ศึกษาแล้ว แจ่มแจ้งแล้ว อย่าลืมสิ ทำอะไร ใบกิจกรรมนักเรียนใบกิจกรรมครับ และก็ส่งมาตาม วันเวลาที่กำหนด นะ จะบอกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆอย่าเพิ่งไปค้นคว้า อย่าไป ค้นหาหลักฐานตามจังหวัดต่างๆนะ ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ครับให้หมดโควิดก่อนนะ เราค่อยไปดู ถ้านักเรียน สนใจ นะครับ ใจเย็นๆให้หมดโควิดก่อนนะครับ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ ชั่วโมงต่อไป เราจะเรียนเรื่องอะไรดี ติดตามตอนต่อไปนะครับตอนนี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ